หก โรคฮิตที่ผู้หญิงเป็นกันมาก ถ้าไม่อยากให้เป็นเราจินมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม เนื่องด้วยความซับซ้อนของระบบอวัยวะในผู้หญิง ทำให้ผู้หญิงเป็นเพศที่มีแนวโน้มที่จะเกิดโรคบางอย่าง โจมตีได้บ่อยกว่าผู้ชาย และเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจมากกว่าเดิม ในวันนี้จินจะมายกตัวอย่างถึง หก โรคฮิตที่ผู้หญิงมักจะเป็นบ่อยๆ มาทำความเข้าใจและหาวิธีป้องกันแต่เนิ่นๆกันดีกว่าค่ะโรคที่หนึ่ง มะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านมถือว่าเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆของผู้หญิง และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากพบเจอโรคนี้ เพราะหากไม่ได้รับการดูแลหรือรักษาทันเวลา มะเร็งอาจจะลุกลามไปยังอวัยวะส่วนอื่นๆ ซึ่งอาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย เพื่อนๆทุกคนจึงควรหมั่นตรวจคลำเต้านมของตัวเองบ่อยๆ โดยจินแนะนำให้ทำในช่วงเวลาที่เพื่อนๆอาบน้ำ จะช่วยให้สังเกตก้อนเนื้อได้ง่ายที่สุด หากตรวจพบความผิดปกติและรักษาได้เร็ว โรคมะเร็งชนิดนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใดเลยค่ะ สอง โรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ ใครที่มักจะมีอาการปวดประจำเดือนหนักๆ ปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หายสักที หรืออาจจะเจ็บช่องคลอดในช่วงการมีเพศสัมพันธ์ อย่าไว้วางใจหรือคิดว่าวันหนึ่งอาการเหล่านี้คงจะหายไปเอง เพราะอาจเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็ได้ค่ะ โรคที่ว่านี้ชะล่าใจไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจะสร้างปัญหาร้ายแรงอื่นๆตามมาอีกมากมาย เช่น ปัญหาการมีลูกยาก เพื่อนๆจึงควรรับการตรวจภายใน หรือตรวจอัลตราซาวด์เพื่อตามหาต้นเหตุให้เจอ และรีบเข้ารับการรักษาก่อนที่ปัญหาจะบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะสาม ช่องคลอดอักเสบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มักจะมีอาการตกขาวมากผิดปกติ ตกขาวมีสีหรือมีกลิ่นที่แปลกไป ก็ต้องระวังในเรื่องของอาการอักเสบของช่องคลอดเอาไว้ให้ดีนะคะ ซึ่งอาการนี้อาจจะเกิดจากความอับชื้น การติดเชื้อราหรือแบคทีเรีย การดูแลความสะอาดไม่ดีพอ หรือแม้แต่กระทั่งการทานยาแก้อักเสบบ่อยๆ สิ่งที่จินอยากแนะนำคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่ทั้งเรื่องการดูแลความสะอาดให้ดี การเปลี่ยนผ้าอนามัยตามรอบที่เหมาะสม หรือหลีกเลี่ยงการทานยาแก้อักเสบโดยไม่จำเป็น หากเพื่อนๆใส่ใจเรื่องเหล่านี้ดีพอ ก็จะช่วยให้ปัญหาช่องคลอดอักเสบเล่นงานเพื่อนๆไม่ได้อีกแล้วค่ะ สี่ กระเพาะปัสสาวะอักเสบใครบ้างคะที่เวลาอยู่นอกบ้านจะไม่ยอมเข้าห้องน้ำสาธารณะ ยอมที่จะอั้นฉี่ดีกว่าที่ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นๆ ระวังหน่อยนะคะ เพราะอาจจะถูกโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบถามหาได้ ใครที่เป็นโรคนี้บอกเลยว่าทรมานแบบสุดๆไปเลย เพราะเพื่อนๆจะปวดฉี่บ่อย แต่ฉี่ไม่สุด แถมยังมีอาการปวดท้องน้อย หรือมีเลือดปนอยู่ในน้ำปัสสาวะอีกด้วย ดังนั้นถ้าใครไม่อยากต้องมาทรมานกับอาการเหล่านี้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสียใหม่ ไม่อั้นฉี่ และทำความสะอาดหลังเสร็จธุระอย่างถูกวิธีทั้งนี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะ ห้า โรคกระดูกพรุน ผู้หญิงหนึ่งในสามมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ และความเสี่ยงจะยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังหมดวัยประจำเดือน ซึ่งอาการของโรคกระดูกพรุนจะทำให้ความเสี่ยงที่กระดูกหักสูงขึ้นตามไปด้วย เพื่อนๆสามารถรู้ได้ว่ากระดูกของตัวเองเสื่อมไปในระดับใดแล้ว ด้วยการตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูก แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้น ต้องป้องกันความเสื่อมตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานแคลเซียมให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์บุหรี่และกาแฟ เพราะสามสิ่งนี้จะต่อต้านการดูดซึมแคลเซียม และส่งเสริมโอกาสการเกิดโรคกระดูกพรุนได้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ หก โรคไทรอยด์เป็นพิษเพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะป่วยเป็นโรคไทรอยด์ได้มากกว่าผู้ชาย ห้าถึงแปด เท่า โดยเฉพาะผู้หญิงในวัย ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ซึ่งหากเพื่อนๆสังเกตว่าตัวเองมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น หงุดหงิดง่าย กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือมีปัญหาการนอนหลับ ก็เป็นสัญญาณที่สื่อถึงโรคไทรอยด์ได้ทั้งนั้นเลย เพราะต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน เพื่อควบคุมการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย เมื่อต่อมมีปัญหาก็ย่อมส่งผลตามมามากมาย เพื่อนๆจึงต้องทราบวิธีการดูแลต่อมไทรอยด์ให้ดีทั้งการกิน นอน และออกกำลังกาย รวมไปถึงการตรวจสุขภาพเพื่อวัดปริมาณฮอร์โมนของต่อมใต้สมอง ที เอส เอช ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสุขภาพต่อมไทรอยด์ได้เป็นอย่างดีค่ะ จะเห็นได้ว่ามีโรคหลายชนิดที่ผู้หญิงเสี่ยงที่จะเป็นได้สูง ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเต้านม เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ช่องคลอดอักเสบ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคกระดูกพรุน หรือโรคไทรอยด์เป็นพิษ ทุกๆโรคป้องกันได้ถ้าเพื่อนๆใส่ใจสุขภาพของตัวเองอย่างดีพอ และลองหยิบเอาวิธีการดูแลตัวเองที่จินแนะนำไปทำตามกันบ่อยๆ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยป้องกันโรคได้ สามารถแสดงความคิดเห็นและแนะนำกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะได้เป็นการแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆคนอื่นอีกด้วย ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงามอีกมากมาย ที่เราพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ